ท่านก่อนด้านนี้ครับ
ค่ะท่านคะวันนี้ที่จะมีการประชุม วาระที่จะบรรลุการประชุมร่วมกันในการประชุมครั้งนี้คือวาระอะไรบ้าง
เอ่ออย่างแรกคืออันนี้เป็นการประชุมผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกนะซึ่งอันนี้รวมไปถึงประเทศหลาย ๆ ประเทศในยุโรปด้วย แล้วก็ในอเมริกาใต้ด้วย แต่ก็แน่นอนก็คือประเทศในอาเซียนนะครับ ในครั้งนี้เราเป็นเจ้าภาพร่วมกับทางสหรัฐนะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วที่จัดเมืองไทยเนี่ยเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วนะครับ ธีมหรือหัวข้อในการประชุมวันนี้ก็คือคำว่า peace through strength นะครับ ความเข้มแข็งจะเกิดขึ้นหรือสันติภาพจะเกิดขึ้นอย่างไรในภูมิภาคนี้และหัวข้อต่างๆเนี่ยเขาก็ แบ่งออกเป็นหลาย ๆ หัวข้อนะครับในเมื่อเช้านี้ที่เห็นก็คือว่าความภัยคุกคามต่างๆ ที่เกิดขึ้นในภูมิภาคนี้คืออะไรบ้าง และความร่วมมือที่เราสามารถทำกันได้คืออะไรบ้าง กลไกของอาเซียนจะทำยังไงเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงขึ้น ในในการปฏิบัติในช่วงที่มีการแข่งขันทางด้านยุทธศาสตร์ของประเทศมหาอำนาจมากขึ้นนะครับและเป้าหมายแต่ละแต่ละการประชุมก็จะมีชัดเจนว่าเราได้รับฟังจากประเทศต่างๆที่เข้ามาบวกกับก็จะมีผู้สรุปนะครับตอนปลายของการประชุมว่าเราได้เรียนรู้อะไรซึ่งกันและกันในการประชุมครั้งนี้ ซึ่งผมก็ดีใจว่ามาจัดที่ประเทศไทยเนี่ยมีชาติทั้งหมดที่มาร่วมเนี่ย ยี่สิบเก้า ชาติ แล้วก็มีแขกพิเศษที่มาอีกสองท่านก็คือตัว Chairman Joint Chiefs of Staff ของสหรัฐนะครับ แล้วก็